สวัสดีค่ะเด็กๆคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ติวเคมี by Kru Aey วันนี้พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเอจะพาเด็กๆ ไปต่อกันที่เรื่องของเซลล์เคมีไฟฟ้า ซึ่งเด็กๆ พอรู้องค์ประกอบมาแล้วนิดๆแล้ววันนี้เราจะมาต่อเซลล์จริงกันว่า ในองค์ประกอบของเซลล์เคมีไฟฟ้านั้น มีองค์ประกอบอะไรบ้าง ซึ่งเซลล์เคมีไฟฟ้านะ ถ้าเราแบ่งตามการเปลี่ยนแปลงพลังงานเขาจะสามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภทนั่นเอง ประเภทแรกค่ะ คือเซลล์กัลวานิกค่ะ แล้วก็ประเภทที่ 2 คือเซลล์อิเล็กโทรลิติก หรือหลักสูตรเก่าจะใช้คำว่าเซลล์อิเล็กโทรไลต์อันเดียวกันเนาะ ซึ่งเด็กๆดูจากภาพตอนนี้ค่ะ เซลล์หมายถึงว่าเขาต้องมีครึ่งเซลล์ ซึ่งครึ่งเซลล์เราเรียนไปแล้ว ครึ่งเซลล์ก็ต้องมีครึ่งเซลล์ออกซิเดชันแล้วก็ครึ่งเซลล์รีดักชัน จึงจะสามารถเกิดเซลล์เคมีไฟฟ้าได้ นั่นคือต้องมีการให้อิเล็กตรอนแล้วก็การรับอิเล็กตรอนนั่นเองซึ่งให้อิเล็กตรอนก็เกิดในปฏิกิริยาออกซิเดชันรับอิเล็กตรอนก็เกิดในปฏิกิริยารีดักชันนั่นเองอันนี้คร่าวๆในเซลล์กัลวานิก ซึ่งรายละเอียดในเซลล์กัลวานิกแล้วก็เซลล์อิเล็กโทรลิติกนั้นเป็นอย่างไรครูเอจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ทีละเซลล์ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนเห็นไหมเซลล์กัลวานิกก็มีองค์ประกอบคือ 2 ครึ่งเซลล์ เช่นเดียวกันค่ะเซลล์อิเล็กโทรไลต์ก็มี 2 ครึ่งเซลล์เหมือนกันเห็นไหมขั้วแคโทดขั้วแอโนด แล้วอีกอย่างหนึ่งคล้ายๆเลยเขามีสารละลายอิเล็กโทรไลต์เห็นไหมเนี่ยสารละลายอิเล็กโทรไลต์แต่เขาในความเหมือนเขาก็ยังมีความต่าง ไม่งั้นเขาก็เป็นเซลล์ชนิดเดียวกันแล้ว ดังนั้นวันนี้ครูเอจะพาเด็กๆไปรู้ความเหมือนความต่างของเซลล์กัลวานิกแล้วก็เซลล์อิเล็กโทรไลต์ค่ะ ซึ่งอันดับแรกเริ่มต้นที่ความเหมือนค่ะ นั่นคือทั้งเซลล์กัลวานิกแล้วก็เซลล์อิเล็กโทรไลติกหรืออิเล็กโทรไลต์ของเราเนี่ยมีองค์ประกอบเซลล์เหมือนกัน คือมีขั้วไฟฟ้าแล้วก็อิเล็กโทรไลต์ขั้วไฟฟ้าคืออะไรคือขั้วแคโทดขั้วแอโนดเห็นไหมแอโทดแอโนดเหมือนกันเลย แล้วก็มีอิเล็กโทรไลต์มีสารอิเล็กโทรไลต์เหมือนกันเลย ต่อไปค่ะ เซลล์กัลวานิกแล้วก็เซลล์อิเล็กโทรไลติกนั้นมีความเหมือนกันอันนี้ดอกจัน8ล้านดอกไว้เลยว่า เขาจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันที่ขั้วแอโนดค่ะ แล้วก็เกิดปฏิกิริยารีดักชันที่ขั้วแคโทด ซึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันแอโนดเนี่ยเป็นการให้อิเล็กตรอนดังนั้นอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่จากตรงเนี้ยเพื่อไปที่ขั้วแคโทด แคโทดจะทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอนนั่นเอง ดังนั้นในความเหมือนความต่างมีปะต้องมีสิต้องมีแน่นอน ไปดูความต่างค่ะ ความต่างของเซลล์กัลวานิกเนี่ยคือเซลล์ที่เกิดโดยเกิดจากปฏิกิริยาเคมี เขาจะเกิดเป็นปฏิกิริยาเคมีได้เอง โดยเขาจะให้พลังงานไฟฟ้าออกมา นั่นหมายถึงว่าเซลล์กัลวานิกนั้นจะต้องมีการเกิดปฏิกิริยาเคมีก่อนปุ๊บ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 แล้วให้พลังงานไฟฟ้าออกมา พูดง่ายๆเซลล์กัลวานิกคือเซลล์ที่เปลี่ยนปฏิกิริยาเคมีให้เป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเอง ดังนั้นเลื่อนกลับไปสิดังนั้นกัลวานิกต่อขั้วแอนโนดขั้วแคโทดปุ๊บนี่โวลต์มิเตอร์เป็นการวัดการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน เมื่ออิเล็กตรอนเคลื่อนที่โวลต์มิเตอร์เข็มเราต้องกระดิก ถ้าเข็มกระดิกแสดงว่า มีพลังงานไฟฟ้าเกิดขึ้นนั่นเอง โอเค ต่อไปค่ะ ถ้าเป็นเซลล์อิเล็กโทรลิติกหรืออิเล็กโทรไลต์เราต้องใช้พลังงานเข้าไปกระตุ้นก่อน เพื่อทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมี ซึ่งถ้าเด็กๆหาค่า E 0เซลล์หรือค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์ จะเห็นว่าบางเซลล์มีค่าน้อยกว่า0น้อยกว่า0แสดงว่าปฏิกิริยานั้นไม่สามารถเกิดเองได้ ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเข้าไปกระตุ้น นี่แหละพวกนี้แหละคือเซลล์อิเล็กโทรลิติกหรืออิเล็กโทรไลต์ค่ะ มันจะเป็นการเอาพลังงานเข้าไปกระตุ้นแล้วทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นอันเนี้ยใช้เยอะมากในชีวิตประจำวันเรา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าประโยชน์เขาเอาไปทำอะไรบ้างนะต่อไปปฏิกิริยารีดอกซ์ในเซลล์อิเล็กโทรลิติกนั้น เป็นปฏิกิริยาย้อนกลับของปฏิกิริยารีดอกซ์ในเซลล์กัลวานิกนั่นเอง แสดงว่าถ้าเกิดกัลวานิกไปกัลวานิกคือเปลี่ยนจากปฏิกิริยาเคมีให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ถ้าเป็นอิเล็กโทรไลต์หรืออิเล็กโทรลิติกก็จะเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าให้กลับมาเป็นปฏิกิริยาเคมีนั่นเองสรุปให้อีกรอบหนึ่งหน่อยว่าถ้าเซลล์กัลวานิกนะเขาจะเปลี่ยนจากปฏิกิริยาเคมีให้เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเอง ปฏิกิริยาเขาสามารถเกิดขึ้นเองได้ ถ้าเกิดขึ้นเองได้แสดงว่าค่า E 0เซลล์หรือค่าศักย์ไฟฟ้าตรงเนี้ยต้องมีค่ามากกว่า0นี่มากกว่า0ก็ต้องเป็นบวกนั่นเอง แล้วเขามีปฏิกิริยาที่ขั้วแอโนดเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันแล้วเขามีปฏิกิริยาที่ขั้วแคโทดเป็นปฏิกิริยา reduction เช่นเดียวกันเห็นไหมแคโทดเป็น reduction แล้วก็แอโนดเป็น oxidation แต่เขาต่างกันตรงนี้จ้า ต่างกันตรงแอโนดจากเคยเป็นลบถ้ามาเป็นเซลล์อิเล็กโทรไลต์หรืออิเล็กโทรลิติกเขาจะกลายเป็นประจุบวกค่ะ แคโทดจากเคยเป็นประจุบวกเขาจะกลายมาเป็นประจุลบนั่นเองทำไมถึงเป็นแบบนั้น อุ้ยเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดกัน ให้เด็กๆรู้ไว้ก่อนว่าถ้าเป็นอิเล็กโทรไลติกหรืออิเล็กโทรไลต์นะพลังงานไฟฟ้าของเขาจะเปลี่ยนไปเป็นปฏิกิริยาเคมีคือใส่พลังงานเข้าไปกระตุ้นนั่นแหละปฏิกิริยาเคมีมันไม่สามารถเกิดขึ้นเองได้นั่นคือค่า E 0เซลล์เขามีค่าน้อยกว่า0ค่ะนั่นคือติดลบนั่นเอง ต่อไปครูเอจะพาลงรายละเอียดเซลล์แรกคือเซลล์กัลวานิกค่ะเด็กๆต้องเข้าใจเซลล์กัลวานิกก่อนแล้วเด็กๆจะเรียนรู้เซลล์อิเล็กโทรไลติกได้อย่างรวดเร็วเซลล์กัลวานิกเขามีหลักการว่าเขาจะเปลี่ยนพลังงานจากพลังงานเคมีให้เป็นพลังงานไฟฟ้าหรือเปลี่ยนจากปฏิกิริยาเคมีให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเกิดขึ้นนั่นเองโดยค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์เขาจะมีค่ามากกว่า0เซลล์นั้นจะสามารถเกิดขึ้นเองได้ค่ะแล้วต่อไปค่ะตรงนี้อิเล็กตรอนนะอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่ผ่านลวดตัวนำค่ะแต่นะตรงนี้สำคัญแต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านสารละลายในเซลล์เคมีไฟฟ้าได้มันจะเคลื่อนที่ผ่านแค่ตรงไหนลวดตัวนำจ้ะลวดตัวนำอยู่ตรงไหนอ่ะไปดูการต่อเซลล์ค่ะซึ่งการต่อเซลล์ตอนนี้เห็นไหมนี่มีขั้วแคแอโนดค่ะแล้วก็มีขั้วแคโทดค่ะ แล้วเอาไปต่อกับตัวที่จะวัดการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน ซึ่งตัววัดการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนเราจะเรียกมันว่าโวลต์มิเตอร์ โวลต์มิเตอร์จะเป็นตัวที่บ่งบอกทิศทางของอิเล็กตรอน โดยเราจะต่อโวลต์มิเตอร์ด้วยลวดตัวนำเชื่อมกับแผ่นโลหะนี่ แผ่นโลหะจะมีทั้งหมด 2 ด้าน ด้านที่เป็นขั้วแอโนด ด้านที่เป็นขั้วแคโทด แล้วแผ่นโลหะนี้จะจุ่มอยู่ในสารละลาย สารละลายนี้ทั้ง2บีกเกอร์เราจะเรียกมันว่าสารละลายอิเล็กโทรไลต์ สารละลายอิเล็กโทรไลต์คือสารละลายที่มีไอออนของโลหะนั้น นั่นหมายถึงว่าหนูจุ่มโลหะอะไรลงไป สารละลายต้องมีไอออนของโลหะนั้น เช่น ตอนเนี้ยถ้าเราจุ่มโลหะ A ลงไปอะในเนี้ยต้องมีไอออน A บวกอยู่ในนั้น ฝั่งทางเนี้ยหนูเติมจุ่มโลหะ B ลงไปค่ะ โลหะเป็นสถานะ S เนาะสถานะของแข็งค่ะ ดังนั้นในสารละลายต้องมี B บวกอยู่ในนี้นะตามคอนเซปต์ที่เราบอกไปว่าถ้าสารละลายอิเล็กโทรไลต์นะ ต้องเป็นสารละลายที่มีไอออนของโลหะนั้น นั่นคือจุ่มโลหะอะไรลงไป ต้องมีไอออนของโลหะนั้นด้วย มีประจุลบด้วยได้ไหม ได้จ้ะ แต่ต้องมีไอออนของโลหะที่จุ่มลงไปซะก่อน ทีนี้จากตรงนี้ค่ะ เราจะเรียกสารเนี้ยสีเขียวๆแล้วก็สีเหลืองๆนี่ว่าสารละลายอิเล็กโทรไลต์แล้วก็ตรงมีตรงกลางๆที่มาเชื่อมระหว่าง2บีกเกอร์นี้ เราจะเรียกเขาว่าสะพานเกลือ สะพานเกลือจะทำหน้าที่ในการเชื่อมสาร2สารเพื่อ รักษาสมดุล รักษาสมดุลอะไร รักษาสมดุลประจุนั่นเองค่ะ ประจุทำให้ประจุสองฝั่งนั้นมันเท่ากัน ประจุก็มี2ประจุอะประจุลบกับประจุบวกทำให้ประจุลบกับประจุบวกมันเท่ากัน มันสมดุลกันนั่นเอง เดี๋ยวครูเอจะเล่าเรื่องของการทำงานของสะพานเกลือให้ฟังอีกรอบหนึ่ง แต่ตอนนี้เรารู้องค์ประกอบแล้วเรารู้ว่าเซลล์มันเป็นอย่างไรเมื่อเอาไปต่อให้ครบเซลล์แล้วเซลล์มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรอ่ะทีนี้เมื่อมาต่อให้ครบเซลล์แล้วแบบนี้จะเห็นว่าโวลต์มิเตอร์เข็มของเรามันเบนมันกระดิกค่ะ มันเบน เวลาเข็มเบนมันจะบ่งบอกทิศทางของอิเล็กตรอน แสดงว่าตอนนี้เข็มกำลังเบนมาอย่างเงี้ย แสดงว่าอิเล็กตรอนกำลังเคลื่อนที่จากแอโนดมาฝั่งแคอะไรคะ แคโทดค่ะ ถ้าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่มาฝั่งนี้ก็แสดงว่าฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งที่ต้องมีการให้อิเล็กตรอน ฝั่งเนี้ยเอามาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นฝั่งที่มีการรับอิเล็กตรอนนั่นเอง ดูที่ทิศทางค่ะ ทิศทางการไหล ไหลมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ต้องรับ ไหลมาจากฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นคนให้นั่นเอง ทีนี้ถ้าตรงเนี้ยเขามีการให้อิเล็กตรอน แสดงว่าเขาก็ต้องเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน เพราะออกซิเดชันเป็นปฏิกิริยาที่มีการให้อิเล็กตรอน ให้แล้วเลขออกซิเดชันเราจะเป็นไงขึ้น เพิ่มขึ้นแน่ ทีนี้ไปดูที่ขั้วแคโทดต่อค่ะ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเป็นปฏิกิริยาการจ่ายอิเล็กตรอนหรือให้อิเล็กตรอนเห็นไหม การให้เวลาให้ค่ะ ตัวที่ให้อิเล็กตรอนจะเป็นตัวที่มีสถานะเป็นของแข็งตรงนี้ นั่นคือแท่งโลหะตรงนี้ค่ะ AS ตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวให้อิเล็กตรอน นี่ AS ค่ะให้สถานะ S ให้อิเล็กตรอนไปแล้วเลขออกซิเดชันเขาจะเพิ่มขึ้นจาก A เฉยๆกลายเป็น A บวก แล้วจะกลายมาเป็นสารละลายตรงนี้อ่ะ A ให้ไปปุ๊บกลายมาเป็น A อะไรคะ A บวกค่ะ A ให้ไปปุ๊บกลายไปเป็น A อะไรคะ A บวกค่ะ แสดงว่าตอนนี้ A บวกกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เมื่อมีการให้อิเล็กตรอนไป A บวกก็เพิ่มก็เพิ่มก็เพิ่ม แสดงว่าสารละลายของเรากำลังมี A บวกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือเอาง่ายๆ เขากำลังมีประจุบวกเพิ่มขึ้น นี่ประจุบวกเพิ่มขึ้นค่ะ อ่ะต่อค่ะ ทีนี้พอให้อิเล็กตรอนไปปุ๊บอิเล็กตรอนก็ไหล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 เข็มก็เบนเบนเบนไหลมาปุ๊บฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้จะเกิดปฏิกิริยาการรับอิเล็กตรอน ซึ่งปฏิกิริยาการรับอิเล็กตรอนเราเรียนมาแล้วเกิดที่ขั้วแคโทดค่ะ แล้วปฏิกิริยานั้นคือปฏิกิริยา reduction นี่ไง รับอิเล็กตรอนมาให้มาใช่ไหมฉันก็รับจ้าให้มาค่ะ รับไหมตัวมารับคือ B บวกจ้ะ B บวกอยู่ตรงไหน อยู่ตรงสารละลายตรงนี้ aqueous ตรงนี้ รับอิเล็กตรอนจ้ะ รับแล้วกลายเป็น B เฉยๆ หรือ BS หรือกลายเป็น B ของแข็ง เอ้า แบบนี้นะ เข้าไปรับจ้ะ รับอิเล็กตรอนนี่ เอามาสิ เอามาฉันรับ รับแล้วกลายเป็น BS รับแล้วกลายเป็น BS รับแล้วกลายเป็น BS แสดงว่าเจ้า BS เนี่ยกำลังเพิ่มขึ้น นั่นคือมันมี BS ใหม่เกิดขึ้นมา มาเกาะ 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 มาเกาะตรงเนี้ย แสดงว่าตอนเนี้ย B บวกของเราเนี่ยส่งไปรับอิเล็กตรอน รับอิเล็กตรอน รับอิเล็กตรอน รับแล้วแสดงว่า B บวกของเราหรือประจุบวกของเรากำลังลดลงนั่นเอง หรือประจุบวกฝั่งนี้กำลังลดลงค่ะ ถ้าเป็นสารละลายนะ ถ้ามันเป็นสีเหลืองๆอยู่แบบเนี้ย ตอนเนี้ยถ้ามันเป็นสีเหลืองๆแบบนี้คือรับมาเยอะๆ รับมาเยอะๆ B บวกก็หายไปเยอะ B บวกก็ลดลงเยอะ แสดงว่าสีเหลืองหนูจะจางลงจางลงจางลงเรื่อยๆ ฝั่งนี้ล่ะ สีเขียวหนูเป็นไง เพิ่มขึ้น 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 เรื่อยๆ เข้มขึ้น เรื่อยๆ ทีนี้พอมาเขียนปฏิกิริยา หนูก็จะได้ขั้วแอโนด จะได้ปฏิกิริยา oxidation เป็นแบบนี้ แล้วก็ reduction หนูก็จะได้เป็นแบบนี้ พอหนูมาเขียน redox ล่ะคะ redox ค่ะ ไปดูอิเล็กตรอนซิเท่ากันไหม เท่ากันไหม เท่ากันนะ อิเล็กตรอนค่ะ ฝั่งนี้มี 1 ตัว ฝั่งนี้มี 1 ตัว อยู่คนละฝั่งตัดกันได้ไหม ตัดกันได้ อิเล็กตรอนตัดกันได้ ดังนั้นสารตั้งต้นหนูก็เอารวมฝั่งสารตั้งต้น ก็จะมี AS ค่ะ บวกกับใคร บวกกับ B บวกค่ะ B บวกเป็นสารละลาย ดังนั้นเป็น aqueous คุณครูลืมเติมให้ ตรงนี้เป็น aqueous แล้วกลายไปเป็นใคร กลายไปเป็น A บวกค่ะ A บวกเป็น aqueous นะ แล้วก็บวกกับ B B อะไร BS นี่คือการเปลี่ยนไปที่เกิดขึ้นในเซลล์เคมี ซึ่งเป็นเซลล์ประเภทกัลวานิกนั่นเอง โอเคปะ โอเคนะเด็กๆนะ อ่ะ ทีนี้สุดท้ายที่การทำงานของสะพานเกลือ ธรรมดาสะพานเกลือส่วนมากเลยเขาจะทำมาจาก KNO3 ซึ่ง KNO3 เนี่ยเวลาแตกตัวเขาจะได้ K บวกนี่ประจุบวก แล้วก็จะได้ Na ลบนี่ประจุลบค่ะ เวลาเขารักษาสมดุลประจุเขาจะดูว่าฝั่งไหนประจุอะไรเยอะ ฝั่งไหนประจุอะไรน้อย เช่น ฝั่งทางเนี้ยประจุบวกมันลดลง ประจุบวกมันน้อยลง แสดงว่าเขาก็จะส่งประจุบวกมาช่วย ดังนั้นเขาจะส่ง K บวกมาฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้ประจุบวกมันเพิ่มขึ้นเยอะจังเลย เขาก็เลยจะส่งเจ้าประจุลบเข้ามาทัดทานมันหน่อยเนาะเข้ามาทำให้ประจุลบมันเพิ่มขึ้น ทำให้ประจุบวกกับประจุลบมันเท่ากันนั่นเอง นี่คือการทำหน้าที่ของสะพานเกลือ โอเคปะ นี่คือเซลล์กัลวานิกแบบคร่าวๆ อ่ะ ทีนี้ครูเอพาไปดูเซลล์กัลวานิกที่เป็นแบบ ของจริงอ่ะคล้ายๆของจริงโดยใช้ธาตุจริงอ่ะทีนี้ไปดูเซลล์กัลวานิกที่ยกตัวอย่างมา อันนี้ตามในหนังสือเราเลยนะ แบ่งเป็น 2 ครึ่งเซลล์แล้วเรียบร้อย ครึ่งเซลล์แรกเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันแสดงว่าต้องมีการให้อะไรจ๊ะ ให้อิเล็กตรอนอยู่ฝั่งนี้จ้ะ ฝั่งทางนี้เกิดปฏิกิริยา reduction ซึ่งปฏิกิริยา reduction ก็ปฏิกิริยาการรับอิเล็กตรอน แสดงว่าฝั่งทางนี้เป็นฝั่งที่มีการให้อิเล็กตรอนนี่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไปแบบนี้นะ ชุบนี่มาหาใครมาหาฝั่งนี้ฝั่งนี้รับค่ะฝั่งนี้ให้โอเค ทีนี้จากตรงนี้ถามว่ามีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไหมก็ต้องมีสี่หลอดไฟสว่างป่ะสว่างค่ะแสดงว่าเกิดพลังงานไฟฟ้าเกิดขึ้นไหมเกิดเห็นไหมจากปฏิกิริยาเคมีตรงนี้ทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้าขึ้นนี่คือหน้าที่หลักๆหรือส่วนหลักๆของเซลล์กัลวานิกเลย ดูภาพแรกก่อนนะครูเอขอดูภาพแรกที่ ขีดคั่นกลางไว้ตรงนี้อ่ะดูภาพที่1ก่อนอันนี้คือภาพที่1เนาะอันนี้คือภาพที่2เนาะอ่ะภาพที่1ก่อนค่ะทีนี้ถ้าเราจะเขียนปฏิกิริยาที่ครึ่งเซลล์ครึ่งเซลล์ออกซิเดชันครูเอขอแทนด้วย OX ครึ่งเซลล์ออกซิเดชันเกิดการอะไรนะให้อิเล็กตรอนนี่ตัวให้ก็ต้องเป็นตัวที่เป็นโลหะนี่ตัวนี้ Zn อ่ะ ZnS ค่ะ ZnS ให้อิเล็กตรอนค่ะให้อิเล็กตรอนกลายเป็น Zn กี่บวก Zn กี่บวกหนูดูที่สารละลายได้เลยเพราะสารละลายอิเล็กโทรไลต์ครูเอบอกแล้วมันต้องมีไอออนของโลหะที่เราเอาไปจุ่มเห็นไหม Zn ก็เลยมี Zn 2บวกอาจจะมี SO4 ลบได้ไหมได้ค่ะแต่ต้องมีไอออนของโลหะที่เอาไปจุ่มด้วยดังนั้น ZnS ตรงนี้เป็น Zn กี่บวก2บวกนั่นเองถ้า2บวกแสดงว่าเขาให้อิเล็กตรอนไปกี่ตัว2ตัวจ้า โอเคดังนั้นค่ะ ดังนั้นตรงนี้หนูก็เลยจะให้อิเล็กตรอนไปกี่ตัวนั่นเอง2ตัวค่ะแล้วตรงนี้กลายเป็นกี่บวกนะ2บวกค่ะแสดงว่าให้ไปปุ๊บนี่อะไรเพิ่ม Zn 2บวกกำลังเป็นไงขึ้นเพิ่มขึ้นนี่ Zn 2บวกกำลังเพิ่มขึ้นทีนี้ไปดูที่ครึ่งเซลล์ reduction เกิดปฏิกิริยา reduction ปฏิกิริยา reduction ใครไปรับนี่ต้องเป็นไอออนไปรับ Cu กี่บวกไปรับ2บวกไปรับค่ะดังนั้น Cu 2บวกไปรับรับมากี่อิเล็กตรอนให้2รับ2เลยจ้า ให้2รับ2ค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า CuS ก็เป็น Cu 2บวกแสดงว่าเวลามีการรับการให้ก็ให้ไป2อิเล็กตรอนเช่นเดียวกันดังนั้นกลายไปเป็น CuS ค่ะจะเห็นว่าจาก Cu 2บวกกลายไปเป็น CuS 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 แสดงว่าฝั่งนี้ต้องมีอะไรไปเกาะถูกต้องมาต้องมีอะไรไปเกาะสิ่งที่ไปเกาะก็คือ Cu อะไร CuS ที่เกิดขึ้นจากการรับอิเล็กตรอนของ Cu กี่บวก 2บวกนั่นเอง ทีเนี้ยแนวโน้มอย่างที่เราบอกว่าฝั่งเนี้ยเขามีอะไรไปเกาะ แสดงว่าฝั่งนี้มี CUS ไปเกาะ แสดงว่าฝั่งนี้เป็นไง หนาขึ้นไหมหนาขึ้นค่ะ ดังนั้นฝั่ง reduction ที่มีการรับอิเล็กตรอนเนี่ยจะมีแผ่นโลหะที่หนาขึ้น นั่นคือมี CUS ตัวใหม่ไปเกาะ แล้วฝั่งทางนี้ล่ะ ฝั่งให้อิเล็กตรอนล่ะผุไหมผุค่ะผุค่ะ ฝั่งนี้จะมีการผุก่อนก็เขาให้อิเล็กตรอนไปไง ก็มีการผุก่อนทีนี้เอามารวมเป็น redox ซิ redox ค่ะไปสำรวจค่ะ เมื่อไหร่จะรวมเป็น redox ได้อิเล็กตรอนต้องเท่ากันโอเคอิเล็กตรอนเท่ากันตัดกันได้บอ
ฝากเด็กๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ครูเอด้วยนะคะ
ได้นะได้นะ เราก็รวมฝั่งสารตั้งต้น ฝั่งตั้งต้นมี ZnS ค่ะ แล้วก็บวกกับ Cu 2บวกเขาเป็นสารละลายใส่ aqueous ให้ด้วยค่ะ แล้วกลายไปเป็น Zn 2บวกค่ะ เติม aqueous ให้ด้วยเขาเป็นสารละลาย แล้วก็บวกกับ CuS ค่ะอ่ะครูเอขอเติมสถานะให้แป๊บหนึ่งนี่เรียบร้อยแล้วอ่ะจากตรงนี้ครูเอมีคำถามต่อค่ะ ถ้าสมมุติว่าครูเอมีสะพานเกลือ KNO3 เหมือนเดิม ฝั่งทางนี้เป็นประจุบวก ฝั่งทางนี้เป็นประจุลบ ฝั่ง K บวก K บวกไปหาใคร เด็กๆก็ต้องดูค่ะ Cu 2บวกเรากำลังเป็นไง ลดลงอ่ะ Cu 2บวกเรากำลังลดลง แสดงว่าประจุบวกลดลง แสดงว่า K เราต้องมาฝั่งนี้แล้ว NO3 ฝั่งนี้บวกเขาเพิ่มขึ้นเยอะเลย เพราะว่า Zn กลายให้อิเล็กตรอนก็กลายมาเป็น Zn 2บวก Zn 2บวก Zn 2บวกเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นฝั่งทางนี้จะส่งประจุลบเข้ามาเพื่อจะรักษาสมดุลประจุนั่นเองอ่ะ ทีเนี้ยถ้าครูเอถามว่าโลหะใดแผ่นโลหะใด โลหะใดหนาขึ้น เด็กๆจะตอบว่าอะไรคะ CUS ค่ะ แล้วแผ่นโลหะใดผุก่อน เด็กๆจะตอบว่าอะไรคะ ZnS ค่ะ เพราะ ZnS เป็นคนให้ ธรรมดาเป็นคนให้ เหมือนเราเข้าห้องน้ำอ่ะ เราไปถ่ายออกอะน้ำหนักลดปะลดลงนะถ่ายออกเยอะๆน้ำหนักลดเยอะ แล้วฝั่ง Cu เหมือนเรากินข้าวลูก กินข้าวเข้าไปอ่ะ กินข้าวเข้าไปน้ำหนักเพิ่มไหมเพิ่มไงแม่หนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น ฝั่งนี้ก็จะผุก่อนผุก่อนค่ะ ทีนี้ครูเอถามหน่อยต่อไปค่ะ ว่าตอนนี้ copper ธรรมดาเขามีสีฟ้าเนาะนี่เป็นสีฟ้าค่ะครูเอถามหน่อย copper เนี่ยสีฟ้ามันมาจาก copper 2บวกถ้าในกรณีนี้ copper 2บวกของเราลดลง สีของสารละลายในขั้ว reduction หรือขั้วแคโทดเนาะอ่ะสารละลายในขั้วแคโทดเนาะสีเขาจะเป็นอย่างไรนะเมื่อเด็กๆพิจารณาแล้วว่า Cu 2บวกซึ่งเป็นสีฟ้าเนี่ยมันลดลงลดลงลดลง เพราะว่าเขาเป็นรับอิเล็กตรอนแล้วกลายไปเป็น CUS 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 แสดงว่ามันลดลง ถ้าลดลงแสดงว่าสีของเราต้องเป็นไง สีฟ้าเราต้องเป็นไงคะ จางลงนั่นเองจางลงนั่นเองอ่ะต่อไปครูเอมีคำถามต่อว่า โลหะแผ่นโลหะตัวไหน ระหว่าง Zn กับ Cu ตัวไหนเกิดปฏิกิริยาตัวไหนไม่เกิดตัวนี้เกิดไหมอ่ะเขาให้อิเล็กตรอนแล้วเขาผุถ้าผุแบบนี้ก็ต้องเกิดปฏิกิริยาไหมเกิดปฏิกิริยาค่ะ แผ่น ZnS ค่ะเขาจะเกิดปฏิกิริยาแล้วแผ่น CuS แล้วก็เกิดไหม CuS นี่แทบไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยนะอยู่เฉยๆเลยเนี่ยอยู่เฉยๆแล้ว Cu 2บวกรับมากลายเป็น CuS CuS อันนี้คือมาเกาะเฉยๆคือมาเกาะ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 แต่ไม่ได้เข้าทำปฏิกิริยาไงแสดงว่าตรง Cu เนี้ยไม่เกิดปฏิกิริยาโอเคปะดังนั้นแนวโน้มเด็กๆรู้แล้วนะว่าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่มาฝั่งไหนฝั่งนั้นจะหนาขึ้นอิเล็กตรอนเคลื่อนที่มาจากตรงไหนตรงนั้นจะผุก่อนนั่นเองซึ่งอิเล็กตรอนเคลื่อนที่เขาจะเคลื่อนที่จากออกซิเดชันมาหา reduction หรือขั้วอะไรนะจ๊ะขั้วแอโนดมาหาแคอะไรนะคะแคโทดหรือขั้วที่มีการให้อิเล็กตรอนมาฝั่งรับอิเล็กตรอนนั่นเอง ทีนี้มาดูที่รูปภาพที่2รูปภาพที่2กับรูปภาพที่1ต่างกันตรงไหนขั้วนี้เหมือนกันเลยเนาะสารละลายอิเล็กโทรไลต์ก็เหมือนกันต่างกันตรงหลอดไฟกับโวลต์มิเตอร์ก็ไม่เป็นไรค่ะโวลต์มิเตอร์ของเราก็กระดิกแล้วเบนมาทางนี้แสดงว่าฝั่งนี้ต้องมีการรับอิเล็กตรอนเห็นไหมเขาเกิดปฏิกิริยา reduction ฝั่งทางนี้ก็ต้องให้อิเล็กตรอนเนาะเขาเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเหมือนเดิมค่ะอิเล็กตรอนไหลมาไหลมาไหลมาฝั่งนี้เนาะอิเล็กตรอนไหลมาฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ก็รับเหมือนเดิมต่างกันอีกตรงนึงค่ะคือตรงเนี้ยมีสะพานเกลือแต่ตรงเนี้ยไม่มีสะพานเกลือเป็นเยื่อเลือกผ่านครูเอถามว่าเมื่อมีการให้อิเล็กตรอนไปแล้วเข็มกระดิกแล้ว ระบบของเราเนี่ยจะพยายามรักษาสมดุลของระบบอย่างไรนั่นหมายถึงว่าถ้าหนูให้อิเล็กตรอนไปแล้วแสดงว่า Zn 2บวกหนูกำลังเพิ่มขึ้นแล้วก็ Cu 2บวกหนูกำลัง ลดลงถูกต้องไหมเมื่อ Zn 2บวกเพิ่มขึ้น Zn 2บวกก็เยอะ Zn 2บวกก็เยอะ Zn 2บวกก็เยอะแสดงว่าประจุบวกฝั่งนี้สูงไหมสูงอ่ะ ถ้าประจุบวกฝั่งนี้สูงแสดงว่าระบบจะพยายามส่งประจุลบที่มีค่ะมาทางนี้ผ่านทางเยื่อเลือกผ่านมาเพื่อทำให้ประจุบวกกับประจุลบของฝั่งทางนี้มันเป็นยังไงเท่ากันนั่นเองทีเนี้ยพอระบบส่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆถามว่าฝั่งทางเนี้ยเซลล์หยุดทำงานเร็วไหมเร็วค่ะเพราะว่าส่งมาส่งมาส่งมาหมดได้ไหมหมดได้ค่ะแต่ฝั่งทางนี้เขามีตัวเชื่อมหรือมีตัวที่รักษาสมดุลคือสะพานอะไรสะพานเกลือซึ่งเป็นไอออนบวกกับลบที่ไม่ใช่อยู่ในสารละลายอิเล็กโทรไลต์อันนี้คือมาช่วยอันนี้จะทำให้ระบบของเรา มีการจ่ายอิเล็กตรอนหรือว่ามีการรับอิเล็กตรอนได้นานกว่าระบบนี้นั่นเองโอเค นี่คือเซลล์กัลวานิกค่ะซึ่งเซลล์กัลวานิกก็จะมีรายละเอียดอีกนิดนึงในเรื่องของการคำนวณการต่อเซลล์การคำนวณการเขียนแผนภาพอันนี้เด็กๆค่อยไปศึกษาต่อ
ฝากเด็กๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ครูเอ้ด้วยนะคะแล้วกลับมาเจอกันใน EP ต่อไปบ๊ายบายค่ะ